ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
ค่ะวันนี้มากับรางวัล D Group เป็นไงบ้าง
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ขอบคุณทาง Daily News Award 2024 ด้วยนะครับผมสำหรับรางวัลดีๆแบบนี้นะครับ D Group นะครับผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกเรานะครับขอบคุณกำลังใจดีๆจากแฟนๆ USER ด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ของพวกเราด้วยครับทั้ง Dreamer Society แล้วก็ทาง Brothers Music นะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานของพวกเราด้วยครับผม
อยากให้ตัวแทนคนหนึ่งคนอวยพรให้ปีเดลินิวหน่อย
ครับ
ครับผมคิมก็ปีนี้ Daily New ก้าวเข้าสู่ปีที่ 61 แล้วใช่ไหมครับผมก็ขอให้ Daily New เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆนะครับผมสร้างสรรค์สื่อดีๆที่มีคุณภาพแบบนี้ไปอีกนานๆเลย100 ปีพันปีไปเลยครับผม
อ่าค่ะล่าสุดเพิ่งจบไปเนอะคอนเสิร์ตที่สองเป็นไงบ้างคะ
ครับ เป็นไงบ้างวิกเตอร์
เป็นไงบ้างคอนเสิร์ตครั้งที่ 2จบไปแล้ว
สนุกมากครับก็เป็นอะไรที่ ยังไม่ออกจาก Impact เลยครับตอนนี้อยู่กับ USER ทุกท่านเลยคิดถึงมากๆ
จริง คิดถึง
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราน่าจะจดจำไปทั้งชีวิตเลยครับ สนุกมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณ ท่าน USER ทุกท่าน ทีมงานทุกคนผู้ใหญ่ทุกท่านที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาเป็นจริงได้ครับ เพราะว่ามันคือความฝันของพวกเราจริงๆครับ
ค่ะวิกเตอร์เป็นไงบ้างคะ
ครับสำหรับคอนเสิร์ตรอบนี้ใช่ไหมครับก็สนุกเหมือนรอบแรกเลยครับก็ผมแบบ enjoy มากๆครับใน process ในการเตรียมตัวคอนเสิร์ตแล้วก็ตอนแสดงคอนเสิร์ตจริงๆด้วยครับมันสนุกมากๆใช่ครับร้องไห้เยอะมากครับ
พี่คิมล่ะ
ครับผมมองครั้งที่ 3 แล้วคอนเสิร์ต3ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่ชัวร์ครับ แต่ว่าหลายๆคือคอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็สนุกมากครับ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นบทสรุปจบเรื่องราวนะครับ The Final Fantasy ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปก็ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
อ๋อได้
เอาค่ะพี่กันเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื้นตันครับ ดีใจมากๆที่ไม่คิดว่าพวกเรา PROXIE เองจะมีแฟนๆ USER นะครับที่น่ารักมาให้กำลังใจพวกเรากันล้นหลามขนาดนี้นะครับก็ตอนที่พวกเราแสดงพวกเราก็ได้รับความรักจากทุกคนจริงๆครับผมรู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้ผมร้องไห้เยอะกว่าคอนเสิร์ตแรกครับก็แบบรู้สึกแบบเราแบบเต็มที่กับมันแล้วขอบคุณทุกคนที่สนุกกับโชว์พวกเราครับผมตั้งแต่แบบโชว์แรกจนถึงโชว์สุดท้ายเลยครับขอบคุณที่อยู่กับพวกเรามาตลอดครับก็ดีใจครับแล้วก็รัก USER ทุกคนครับ
นะคะอองลีอะค่ะ
ครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ USER ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ทำให้คอนเสิร์ตครั้งที่2เราเกิดขึ้นครับผมพวกเราก็ มีเขาเรียกว่าช่วงเวลาที่ดีมากระหว่างการซ้อมแล้วก็ process ของคอนเสิร์ตนี้ครับผมก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตถ้ามีโอกาสอีกก็อาจจะมีครั้งที่3
<laughs> ครับผม
ขอบคุณละคะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมแล้วก็
ครับ
ต้องเล่าว่าครั้งหนึ่งนะครับคุณก็เคยเป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่มาดูพี่ๆศิลปินที่ Impact Arena ครับแล้วก็มีความคิดขึ้นมาในวันนั้นเลยว่าถ้าวันหนึ่งที่เราได้เป็นศิลปินแบบพี่ๆเขาบ้าง แล้ววันนี้เราก็ทำได้จริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจใน PROXIE แล้วก็ตัวเองแล้วก็ USER ของเรามากจริงๆครับผมขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็คุณจะจดจำวันนี้ไปในใจอีกนานๆเลยครับ
แต่จะไม่พูดไม่ได้คือโซโล่ของแต่ละคนโดยเฉพาะของโชกุนก็คือว่า หลายคนบอกว่าแซ่บมากยังไงคะ
ก็อย่างโซโล่รอบนี้เราได้มีโอกาสโชว์ทั้งเพลงของเราที่เคยปล่อยออกมา แล้วก็มีเพลงของพี่ๆศิลปินท่านอื่นที่เอามา cover ด้วย
อ่ะ
ของคุณเป็นปัสซีรีเป็นแบบหนุ่มญี่ปุ่น anime boy กับชอบไมค์ลองบอกคือจริงๆ ด้วยความที่คอนเซ็ปต์คุณรู้สึกว่าชอบอะไรที่มันแบบว่าเบียวๆ แบบเหนือธรรมชาติเหนือมนุษย์ก็เลยเลือกที่จะเป็นยมทูตแล้วก็ต่อด้วยมัมมี่
มัมมี่
ก็เลยอาจจะแบบโป๊ๆนิดนึงครับ เอาลีล่ะ
ครับผมก็มีอาจจะเป็นครับผมก็เป็นโซโล่ของตัวเองนะครับแล้วก็มี Die with a Smile ครับผมซึ่งที่เลือกเพลงนี้ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันกำลังมาแล้วก็ เอาอย่างคนยังไม่ค่อยร้องเยอะเราก็เลยแบบว่าถือโอกาสนี้เอาไปร้องเป็นโซโล่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอานี้ได้ challenge ตัวเองด้วย
ซึ่ง ได้ challenge ตัวเองด้วยนะครับก็คือการ เล่นเปียโนครับผมซึ่งก็เป็นดนตรีที่ เขาเรียกว่าไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่า challenge ตัวเองดีครับ
ของผมคอนเซ็ปต์ง่ายๆครับยิ่งใกล้เลข3แล้วกลัวเต้นไม่ไหวครับก็เลยคิดว่าคอนนี้เราอยากจะเต้นเยอะๆครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าเรารอคอนต่อๆไปเดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวมันจะอยู่ไม่ถึงครับก็เลยพยายามแบบใช้โชว์เต้นเยอะๆครับแล้วก็เลือกเพลง Standing Next to You ของพี่จองกุกครับเพราะว่าชอบมากๆครับผมแล้วก็ติดตามผลงานของเขาแล้วก็ชอบเพลงแล้วก็คนในใจก็เป็นความสัมพันธ์แบบอบอุ่นครับเป็นการร้องแบบ feel feel แล้วก็ emotional กับแฟนๆครับผมก็ดีใจที่ได้เห็นทะเลปลาดาวส้มของแฟนๆด้วยครับ
ว่าวันคอนเนี่ยได้ข่าวว่าพี่กันก็แบบมีปัญหาด้านสุขภาพด้วย
อ๋อใช่ครับก็รู้สึกแบบแอบเสียดายนิดนึงครับที่วันนั้นผมไม่เต็มร้อยครับก็ต้องบอกว่าจริงๆก่อนขึ้นคอนประมาณ3ชั่วโมงครับผมไปโรงพยาบาลมาครับผมไปฉีดยามาเพราะว่า
เฮ้ยจะร้องไห้แล้วเหรอ
ไม่ร้องไม่ร้องครับเพราะว่าผมแบบไม่มีเสียงเลยครับคือตอน
อ๋อ
sound check แบบว่า run through ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งเรายังมีเสียงครับแต่ว่าพอวันที่แสดงจริงอยู่ๆเสียงมันหายไปเลยครับก็เลยแบบเราพยายามทำทุกๆอย่างให้มันแบบออกมาดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยครับที่แบบทุกคนเชื่อมั่นแล้วก็ยังชมผมว่าผมแสดงได้ดีครับผมใช่
พี่คิมล่ะ
ครับผมของคิมก็โซโล่ของคิมใช่ไหมครับก็เป็นในส่วนของเต้นครับผมคือเพลงแรกพร้อมจะไปก็ Hype คนใช่ไหมแต่ว่าเพลงที่สองเนี่ยคิมเลือกเป็นเพลงดราม่าครับผมของ aespa ครับก็รู้สึกว่าอยากจะแบบ break through something ครับแล้วก็รู้สึกว่าคิมเป็นคนที่หนีเต้นมาตลอดก็เลยครั้งนี้ก็เลยเลือกเป็นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าพอทำมันออกมาก็รู้สึกแบบโล่งมากแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองมากๆเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ
ซ้อมนานไหมคะเพราะว่าเต้นแบบสับมาก
ซ้อมนานไหมก็นานพอสมควรนะครับแล้วก็จริงๆต้องซ้อมเองกับที่บ้านด้วยครับเพราะว่ากลัวว่าวันจริงมันจะแบบพลาดเพราะว่าไม่เคยเต้นคนเดียวมาก่อนครับนี่เป็นครั้งแรกที่คิมแบบได้ลองเต้นคนเดียวจริงๆกับแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่โดยที่แบบไม่มีเพื่อนๆมาคอยซับอะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสหน้าๆจะให้เห็น
ถ้าผ่านครั้งนี้ไปแล้วโอกาสหน้าก็อยากจะลองทำอยากเต้นให้แบบ advance กว่าเดิมหรือว่าเปลี่ยนแนวไปเลยก็ได้ครับผมแต่ตอนนี้ก็มั่นใจมากขึ้นแล้วครับ
เอาวิกเตอร์โซโล่เป็นไงคะ
เตอร์ล่ะ ครับโซโล่ก็สนุกมากๆแบบประสบการณ์ใหม่เหมือนได้เต้นกับสาวด้วยก็แบบเป็นรอบแรกที่ได้เต้น
ชอบเลย
แบบเหมือนแบบมี partner คู่เต้นด้วยอะไรครับก็สนุกดีครับแล้วมันก็เป็นอีก look หนึ่งของผมอะไรครับ so แบบนั่นแหละเมื่อก่อนก็เราก็จะแบบเห็นผมแบบแนวแบบน่ารักเท่ๆบ้างอะไรครับแล้วก็มาคอนเสิร์ตนี้ก็เจอผมแบบเวอร์ชันป๋า
เป็นแบบพี่วิกเตอร์ที่เข้าใกล้จะ 20 แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
Daddy อ่ะ Daddy วีอ่ะ
บ้างนิดหน่อยใช่แล้วก็สำหรับ 99
ไอ้ยพรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นไง
ก็เป็นเหมือนแบบเป็นสไตล์ที่ผมชอบอยู่แล้วครับก็ชอบ perform แบบนี้ก็นั่นแหละก็อยากจะ have fun เป็นพิเศษ
Happy birthday
นี่เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงคุณก็จะกลายเป็นพี่10แล้วนะคะจะบอก
Happy
Happy birthday
ลาพี่ 19ยัง
birthday
ยัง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 พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไง จะบอกลาพี่19ยังไงอ่ะอ่ะอ่ะ
รอเลย
อ่า
Happy
ยัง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 
ยัง
ยังยังพรุ่งนี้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 เรารอพรุ่งนี้ดีกว่า
พี่ๆเขาอวยพรล่วงหน้าไงเพราะเดี๋ยวเราไม่เจอพี่ๆเขา
รับไปให้รับไปให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่จบเพลงด้วย
ให้ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งมาเอาต่อพรุ่งนี้
ฝากไว้ครึ่งหนึ่ง
ฝากไว้ครึ่งหนึ่งโอเคก่อนนะเป็นไงบ้างครับโซโล่
โซโล่ก่อนล่ะ
สนุกมากๆครับ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มี stage solo จากปีที่แล้วพวกเราได้คนละเพลงรอบนี้ได้คนละสองเพลงเลย แล้วเป็นเพลงของเราเองด้วย
เต็มด้วย
ใช่อย่างของกรสวัสดิ์ซัมเดย์ก็ได้พี่ฟรีน
อ่า
มาช่วยเรียกว่าเป็นนางเอกให้ครับ ก็ดีใจมากๆทำให้แบบโชว์ complete ขึ้นเยอะ แล้วก็ต้องบอกว่าพี่ฟรีนน่ารักมากๆจริงๆครับขอบคุณมากๆรู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่ใจดีมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยกับทุกๆคน แล้วก็สำหรับเพลงบุษบาก็ดีใจที่ ภาพในหัวมันออกมาเป็นจริงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้ใช้กีตาร์ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย แต่ว่าพอใช้เสร็จแล้ว หลังจบคอนเสิร์ตมันก็ งานเริ่มซบซา ก็อาจจะใครสนใจกีตาร์ก็ทักมาได้อะไรเงี้ยครับ
เอาคุณจะไม่ใช้กีตาร์แล้วเหรอ
อืม
ก็ใช้แต่ว่าอาจจะทำทุนไปซื้อตัวอื่นแทนอะไรอย่างงี้
อ๋อเปลี่ยนตัวใหม่นั่นเอง
ก็คือเป็นการขอพื้นที่สื่อในการขายกีตาร์นะครับ
ไม่แต่ผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมเก็บมันเป็นความทรงจำ
สรุปขายจริงหรือไม่ขายจริง
ก็มีคน DM มาอยู่ แต่กรบอกว่าขายไม่ขายแล้วแต่ราคา
อ๋อ ว่าราคามันขึ้นแค่ไหน
ใช่ ถ้าขาดทุนก็ไม่ขาย
เราคิดว่าแบบเปิดประมูลไหม
อะไรนะครับ
เปิดประมูล
เปิดประมูลเหรอครับ เกรงใจเดี๋ยวไว้ใช้ก่อนครับ
เปิดประมูลซื้อของขวัญให้วิกเตอร์
อ่า น่าสนใจ
ต้องใช้งานไหนอีกหรือเปล่า
แต่กีตาร์ก่อนนะ
กีตาร์ก่อนเหรอครับ เดี๋ยวไปซื้อเบสให้วิกเตอร์ เป็นเบส8สาย
เออ นะคะมาพูดถึงเพลงหน่อยอัปเดตเพลงหน่อยเป็นยังไงบ้างกับซิงเกิลกราฟิกล่าสุดที่ปล่อยไป
กราฟิกกราฟิก
ครับผมก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกครับระหว่างพวกเรา PROXIE กับทาง The Black Sea ครับผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับที่เรามีโอกาสได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์ระดับโลกครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่แบบว่าได้ยื่นข้อเสนอได้ยื่นงานดีๆแบบนี้พวกเราได้ทำงานก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นครับได้แบบโอ้ ครับก็รู้สึกว่าได้รับประสบการณ์มากมายครับได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ใช่ไหมครับก็ได้ให้ประสบการณ์ให้ความรู้เราแบบเยอะแยะมากมายครับก็หวังว่าในอนาคตจะได้ร่วมงานกับเขาอีกแล้วขอบคุณแฟนๆทุกคนที่
ของเรามีอะไรอยากพูดนะคะ
ฟังเพลงพวกเราครับ
นะครับ
มีอะไรอยากพูดหรือเปล่าเมื่อกี้
ตอนนี้คุณอยากช่วยเชียร์
จริงผมแบบเห็นเสียงเชียร์แล้วแบบสนุกมากเลยผมอยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วยเลย
ผมเขินมากครับตอนเนี้ยผม hype มากเลย
เอออ่า
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้แปลว่ามีโอกาสในปีหน้าคุณน่าจะมีโอกาสได้ทำงานกับ ศิลปินอื่นๆหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อจริงๆพวกเราเฝ้ารอเสมอครับการที่พวกเราจะได้ collaboration กับศิลปินไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ครับก็ถ้าพี่ๆหรือใครดูอยู่ก็สามารถเรียนเชิญพวกเราไป collaboration ได้นะครับพวกเรายินดีแบบจะ collab ร่วมงานกับทุกท่านแน่นอนครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม